ก็เห็นบางคนก็มีศรัทธาเลื่อมใสมาก เท่าที่จำได้มีอยู่โยมคนหนึ่งเพิ่นว่าแม้มารดาบิดา ข้าพเจ้าก็ไม่รักเท่า พระเจ้า แกพูดอย่างนี้ แม้มารดาบิดาข้าพเจ้าก็ไม่รักเท่าพระเจ้า ข้าพเจ้ารักพระเจ้ายิ่งกว่าใครในโลก อาจารย์ได้ยินนี่สะดุ้งเลยเนี่ย สะดุ้งอยู่ในใจคึกเลย ทำไมเขามีวิธีความรู้สึกอย่างนี้เนาะคิดในใจ ขาดความอบอุ่นหรือเปล่าเนาะเนาะ อาจารย์ว่า คิดในใจ รู้สึกเป็นครั้งแรกที่รู้สึกอยากมีฤทธิ์มากเลยตอนนั้น อยากมีอิทธิฤทธิ์ จริงๆก็ยังไม่รู้เรื่องของพระศาสนาหรอก แต่มันเป็นไปเพราะความรักเฉยๆ อยากจะพูดกันในตอนนั้นจริงๆสัมมาทิฏฐิเราก็ไม่มีหรอก ไม่ได้มีสัมมาทิฏฐิมีแต่ความรัก มีแต่ความรักความจงรักภักดี เมื่อรู้สึกว่าใครเขารักสิ่งอื่นที่ ที่แตกต่างจากสิ่งที่เรารักก็รู้สึกว่าไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ อาการไม่พอใจนี่มันไม่ใช่โกรธไม่ใช่อะไรแต่รู้สึกว่า เหมือนกับว่าเขาไม่ค่อยเห็นค่าไม่ค่อยเห็นค่าในสิ่งที่เรารัก ไม่ค่อยเห็นค่าในในพระศาสนาที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษรักษามา มันจะนึกไปอย่างนั้นมากกว่า นึกไปว่า พุทธศาสนาอยู่กับพ่อกับแม่เรามาไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ ทำไมไม่เห็นคุณค่าทำไมต้องเห็นคุณค่าศาสนาอื่นๆที่เพิ่งมา ความรู้สึก ไม่พูดด้วยความเป็นสัจธรรมไม่ได้พูดภายใต้ความเกลียดความชัง แต่พูดในความรู้สึกในขณะนั้นว่ามันรู้สึกอย่างนั้น เล่าให้ฟัง มันก็สะดุ้งในสิ่งที่เขาพูด แม้ความรักมีในมีในพระศาสนาขนาดเนี้ยยังหาความเป็นสัมมาทิฏฐิยังไม่มีเลย ใครจะเอาความรักแบบนี้มาอ้างว่าเป็นการเข้าถึง พระรัตนตรัยนี่ก็ยังไม่ถูกนะ จะอ้างว่าเป็นพระโสดาบันนี่ก็ยังไม่ถูก ณ ปัจจุบัน เราจะชอบเอาเรื่องเรื่องผล มาเป็นเหตุ เอาเรื่องผลมาเป็นเหตุ บางคนก็ไม่เข้าใจ บางทีก็ด้อยค่าคนที่ยัง กินเหล้าเมาสุราว่าเขาไม่มีทางที่จะบรรลุธรรมได้ เพราะมัวแต่ ดื่มสุราเมรัยเป็นคนไม่มีศีล เรามักเอาผลมาเป็นเหตุ เราไม่เข้าใจเหตุตามความเป็นจริง นักปฏิบัติธรรมในปัจจุบันนี้ก็เหมือนกัน ไม่รู้จักเหตุ ไม่รู้จักเหตุตามความเป็นจริงชอบเอาผลมาคุยกัน พอเอาผลมาคุยกันก็เลยกลายเป็นปัญหา เหมือนกับความคิดที่ว่า กายป่วยทำไมปฏิบัติธรรมได้ เนี่ยคือเอาผลมาเป็นเหตุ มันจะเกิดความขัดแย้งขึ้นมาทันทีเลย เอาผลมาเป็นเหตุ เหตุมันจริงๆไม่รู้จัก ไม่รู้จักเหตุ แสดงว่าเรายังไม่รู้จักปฏิจจสมุปปนธรรม ความเป็นสัมมาทิฏฐิความมีสัมมาทิฏฐิเบื้องต้นเรายังไม่มีเลยแล้วเราจะไปปฏิบัติธรรมให้มันเกิดผลได้ยังไง <coughs> ทีนี้สภาวะ สภาวะธรรมทั้งหลาย ที่เราคุยกัน มันจะเป็นแค่ผลอันเกิดขึ้นจากความประพฤติที่เรากระทำแต่ความประพฤตินั้นยังไม่ได้อยู่ภายใต้สัมมาทิฏฐิเลย ยังไม่ได้อยู่ภายใต้สัมมาทิฏฐิเวลาคุยกันก็เลยคุยกันแต่ เรื่องของผลแห่งสมบัติ ผลแห่งสมาธิที่กระทำที่ฝึกฝน อย่างเดินจงกรมไป เดินไปเดินไปขาหาย ขาหาย มันเบา เดินจงกรมไปขาหายมันมันลอยอยู่กลางอากาศ มีความรู้สึกเหมือนมันลอยอยู่กลางอากาศพื้นดินหาย ขาหายเหมือนอยู่บนปุยเหมือนเหมือนเดินอยู่บนเมฆก้อนเมฆ <coughs> ปุยเมฆ ลอยเวิงว่างเวิงว่างเบา สบายอย่างเงี้ย เอามาคุยกันบางทีก็ เอามาคุยว่าเออ เวลามันเกิดปิติมามันก็มีหลายรูปแบบขนลุกขนพองบ้าง รู้สึกเหมือนอาการเหมือนคน ลงมอเวลาเรานั่งรถลงมอเคยเป็นไหม มันวูบลงมันมันรู้สึกวูบไง เอาสภาวะพวกนี้มาคุยกันบอกว่าเป็นผลของการปฏิบัติ ก็มีความรู้สึกเป็นสุขนะมีความรู้สึกเป็นสุขที่เราได้สภาวะเหล่านั้น แต่มันก็ยังไม่ไม่ได้เป็นสัมมาทิฏฐิเลย แล้วก็มีความเพียรแล้วก็ไม่เห็นความเสื่อมของมันทั้งๆที่มันเสื่อมเห็นเห็นอยู่ บางทีได้ทีเดียวไอ้ที่มันเป็นอย่างนั้นน่ะได้แค่ครั้งเดียว จากนั้นมาก็เฉยเฉย ทำไปก็เฉยเฉยแต่ไม่ชอบ ไม่ชอบไอ้ที่เฉยเฉยไม่ชอบแต่อยากได้ไอ้ที่มันบื้อบื้อบ้าบ้าเคยเป็นไหม โยมอ้วนเคยลงมอบ่อยไหม ภาวนาไปลงหมอ ลงหมอวืบเหมือนจิตมันจะรวมเลย เหมือนจิตมันรวม บางคนมันไม่ยอมรวมมันวืบเฉยๆแล้วพอมันรู้สึกอย่างนี้มันก็สะดุ้ง พอสะดุ้งมาก็เลยเข้าใจว่าตัวเองไปไปตื่นมันมันเลยไม่รวมเข้าใจว่านั่นแหละคือสภาวะของจิตรวมใหญ่อย่างเงี้ย ก็ไปตีความเอา แล้วก็ไปเสียดายไม่น่าเลยไม่น่าเลยไม่น่าที่จะไปกระโตกกระตากอะไรถ้าปล่อยให้มันวืบมันอาจจะรวมวับพอไป มีความรู้สึกอย่างเงี้ยแล้วก็คุยกันไปตามภาษาคนที่ยังไม่รู้ นะคุยกันไปในกลุ่มในก้อนก็คุยโอ้นักปฏิบัติธรรมคุยกันสนุกสนาน ในเรื่องของผลในเรื่องของสภาวะ แต่หารู้ไม่ว่าไม่มีสัมมาญาณเลยใช่ไหม ไม่มีสัมมาญาณเลยเสื่อมก็ ไม่รู้ แทนที่จะมีปัญญาอย่างรู้ว่า อารมณ์นี่ว่า มันก็ไม่ต่างอะไรกับดูทีวีหรอกเนาะไม่ต่างอะไรกับการที่เราเห็นนั่นเห็นนี่แล้วก็เกิดความพอใจไม่พอใจเกิดขึ้นมา แล้วเราจะไปเอามันทำไมก็ความพอใจไม่พอใจมันก็ยังมีอยู่ นี่ความยึดมั่นนี่ ความยึดมั่นถือมั่นนี่แทนที่จะเข้าไปเห็นในปฏิจจสมุปปนธรรม ในส่วนที่มันเป็นสมุทัยสัจ กิริยาเหมือนกันเลยไม่ได้ต่างอะไรกันเลยกับอกุศล ในเวลาที่อกุศลครอบงำมันก็เป็นเหมือนกันนี่แหละในเวลาที่กุศลครอบงำ มันก็เป็นเหมือนกันนี่แหละมันก็เป็นความพอใจไม่พอใจอยู่วันยังค่ำเลย มันก็ยังมีความติดผูกติดอยู่ผูกติดมามันก็โน้มสิ่งอยากมาสิ่งใดเราอยากได้ก็โน้มมา อยากรัดไว้อยากกอดไว้อยากให้มันอยู่กับเราสิ่งใด เราไม่ชอบเราไม่พอใจก็อยากผลักไสออก แล้วมันจะหลุดพ้นอะไรก็เนี่ยตัวที่มันติดข้องเป็นสุขเป็นทุกข์อยู่ ถ้าเราวางไม่ได้เพราะความไม่เข้าใจ เพราะความไม่เข้าใจแล้วก็ดิ้นรนเป็นทุกข์อยู่อย่างนี้ แต่ถ้าเราเข้าใจมันก็แค่เข้าใจไม่ใช่เลย มันก็แค่เข้าใจว่า เออมันยึดมันถึงเป็นทุกข์มันถึงเกิดความพอใจไม่พอใจเนี่ย ก็แค่เข้าใจไม่ใช่เหรอมันจึงเป็นอุเบกขาอันเกิดขึ้นจากความเข้าใจมันจึงวาง อุปาทานมันก็สิ้นไปมันก็ไม่ใช่แค่เข้าใจเลย ปฏิบัติธรรมจริงๆไม่ใช่แค่เข้าใจมันเลยใช่ไหมเข้าใจกิริยาตามความเป็นจริงเราเรียนเรารู้จักชื่อ พอเรารู้จักชื่อเราก็เลยมาหาตัวมันจริงๆที่มันเป็นอยู่เนี่ย ที่มันเป็นอยู่ การทำงานของขันธ์ห้าเนี่ยเราเห็นขันธ์ห้ามีตัวไหนบ้าง ขันธ์ห้าในวิถีชีวิตประจำวัน แล้วเราก็เข้าใจมันว่ามันคล้องอะไรเนี่ยสังโยชน์สังโยชน์แต่ละตัวแต่ละตัวตราบใดที่สังโยชน์เบื้องต่ำห้าตัวมันยังมีอยู่ มันยังมีอยู่โดยเฉพาะตัว ตัวมิจฉาทิฏฐิหรือตัวสักกายทิฏฐิมันยังไม่เข้าใจแจ่มแจ้ง <coughs> ทิฏฐิมันยังไม่เปลี่ยน มันไม่มีทางที่เราจะทะลุป้องออกมาจากสังสารวัฏได้หรอก มันก็ยังติดสังสารวัฏก็มานั่งคุยกันดีใจเสียใจอยู่กับความได้ความมี ในสภาวะที่ตัวเองไปฝึกมาทำมา รู้สึกพอใจแล้วถามว่ามันอยู่อย่างนั้นตลอดเลยเหรอ ไอ้ที่มันเบา อยู่นั่นน่ะมันมีอยู่ตลอดเวลาทั้งชีวิตเลยเหรอหรือยังไง แล้วมันมีแล้วพอใจไหมมันพอใจไหม แล้วมันหายไปแล้วมันไม่พอใจไหมเอ้ากิเลสตัวเก่านี่ มันต่างอะไรอ่ะมันต่างอะไรกับตอนอยู่บ้าน <coughs> มันต่างอะไรกับตอนที่เรา ยังไม่ได้ทำล่ะก็ไม่ใช่กิเลสตัวเก่านี่มันไม่ได้ มันไม่อ่ามันไม่ใช่ว่ามันจะเหมือนกันกับตอนเรานั่งดูทีวีพอใจไม่พอใจไอ้โน่นไอ้นี่ไอ้นั้นมันก็ตัวเก่าตัว แล้วมันจะเอาความสิ้นจากอาสวะมาจากไหนในเมื่อเราไม่รู้จักมัน ใช่ไหมในเมื่อเราไม่รู้จักมัน กรอบของสักกายทิฏฐิคืออะไรเรายังไม่รู้จักเลย พูดถึงความรัก ความรักพระศาสนา ก็รักรักรักแต่ก็อย่างในนั้นก็ ไม่มีสัมมาทิฏฐิแต่ก็รัก ก็เลยทำให้เกิดความอยาก อยากมีพลังพิเศษใช่อยากมีพลังพิเศษอยากเหาะก็ในอากาศในตอนนั้นเลยแหละ ในขณะที่เขากำลัง คุยกันเรื่องโน้นเรื่องนี้ สรรเสริญสิ่งที่เขารักไงสรรเสริญสิ่งที่เขารักแต่เราไม่ได้รักด้วยนี่ เรารัก สิ่งเดิมๆเรารักพระศาสนาที่เป็นมูลเป็นมังเป็นมรดกของบรรพบุรุษเราอุตส่าห์เสียเลือดเสียเนื้อรักษามาเลยแหละพระศาสนาพุทธศาสนานี่ มารดาบิดาพ่อแม่ บรรพบุรุษสมัยโบราณ เพิ่นเสียเลือดเสียเนื้อ เพื่อรักษาพระศาสนามานี่โอ้ย ไม่ใช่ธรรมดายอมตายเลยยอมตายเพื่อพระศาสนาเลย ถ้าเราจะ <coughs> ไปทิ้งได้ยังไงเนาะนึกถึงมันก็เป็นความกตัญญูกตเวทิตา อยากจะเหาะขึ้นมันเดียวนั้นแหละ เขาเหาะขึ้นในกลางอากาศจะขยายตัวให้มันใหญ่เต็มพื้นที่นั่นแหละเอาให้มันตื่น เอาให้มันตื่นเลยอยากมีฤทธิ์ <coughs> อยากมีอิทธิฤทธิ์ในขณะนั้นนะเขาพูดอะไรมาในสวนแต่ว่าไม่ไม่ไม่พูด คำว่าสวนเนี่ยหมายถึงความรู้สึก ความรู้สึกนึกคิดไม่เคยนกถูกโน้มน้าวไปตามสิ่งที่เขาพูดเลยไม่เห็นประโยชน์ในสิ่งที่เขาพูด <coughs> แต่เราก็ไม่ได้รู้ประโยชน์ในสิ่งที่เรารักเหมือนกันนะในความเป็นจริงนะ เราก็ไม่ได้รู้ประโยชน์ในสิ่งที่เรารักอาศัยความผูกพันอาศัยความ กตัญญูต่อบรรพบุรุษมีความรู้สึกว่าบรรพบุรุษรักในสิ่งนี้เราก็รักตามเพิ่นเสียเลือดเสียเนื้ออะไรมาอย่างนี้ เราก็ควรที่จะเป็นไปอย่างนั้นความกตัญญูมันมีมันก็เลยทำให้เรารักในสิ่งนั้น ตัวสัมมาทิฏฐิก็ยังไม่ไม่ปรากฏ เวลามีคนสงสัยเรื่อง ปฏิบัติธรรมไหม ทำไมคนป่วยปฏิบัติธรรมได้ อาจารย์ก็นึกขึ้นทันทีเลยว่า แล้วเวลาตายนี่ จะไม่ป่วยกันเลยเลยเวลาตายนี่มันนั่งตายเดินตายหรือยังไง เวลาตายก็นอนตายแล้วคนป่วยเขา ยังไง แล้วคนป่วยเนี่ยเขาหมดสิทธิ์เลยเลยหมดสิทธิ์ที่จะไปสู่มรรคผลนิพพานเลยนะ ถ้าเกิดว่าปฏิบัติธรรมมันหมายถึงมาเดินจนแผ่นดินยุบเนี่ย มาเดินจงกรมจนแผ่นดินยุบการปฏิบัติธรรมคือการมานั่งหลังขดหลังแข็ง สามวันบ้างสี่วันบ้างห้าวันบ้างจึง เหยียดขาออกเนี่ย <coughs> จึงเหยียดขาออก มันเป็นอย่างนั้นหรือการปฏิบัติธรรมถ้ามันเป็นอย่างนั้นแล้ว พวกเจ็บไข้ได้ป่วยทั้งหลายเขาจะบรรลุธรรมได้ยังไงเขาจะพ้นจากทุกข์จากโศกได้ยังไง แท้ที่จริงปฏิบัติธรรมมันคืออะไร การสิ่งใดมันปิดกั้นทางมรรคผลนิพพานกันแน่ใช่ไหม สิ่งใดปิดกั้นทางมรรคผลนิพพานสิ่งร้ายสุดเลยคือทิฏฐิ ทิฏฐินี่แหละคือสิ่งที่ร้ายสุดเลยเป็นสิ่งที่ละได้ยาก พระบรมศาสดาท่านตรัสเลยว่าสิ่งที่มันละได้ยากคือทิฏฐิ ทิฏฐิคือความคิดเห็นมันเป็นสังโยชน์ข้อที่หนึ่ง ก็จริงแต่มันคือข้อที่สำคัญที่สุดเลย ถ้าเกิดทิฏฐิเรามันเปลี่ยนเป็นทิฏฐิของอริยะต้องเรียกทิฏฐิอริยาเป็นผู้มีทิฏฐิแห่งอริยะเสียแล้วเนี่ยสังโยชน์ข้ออื่นเนี่ยมันไม่น่าเป็นห่วงหรอก มันไม่น่าเป็นห่วงเลยต่อให้เรามีความอยากนะเรามีสุตตะ มีองค์ความรู้ว่านี่นี่กุศลนี่นี่อกุศลเรารู้จักภาวะที่มันประกอบกันเข้า ด้วยการทำงานรู้จักว่ามันเป็นอารมณ์ด้วยการทำงานของขันธ์ห้ามีความรู้สึกนึกคิดขึ้นเป็นกุศลเป็นอกุศลอย่างเราอยาก อยาก ผิดลูกผิดเมียเขาอย่างเงี้ย <coughs> มีคนมาให้ท่าบ้างอะไรบ้าง ความรู้สึกใคร่อยากมันมีมันมีแต่ว่าความจำในสิ่งที่ดีมันปรากฏขึ้นมา มันปรากฏขึ้นมามันก็ลังกันไหมสัมมาทิฏฐิมันก็ลังกันไหมรู้จักผิดชอบชั่วดี มันก็ลังกันไหม ทีนี้ไอ้ตรงนี้แหละมัน อินทรีย์อินทรีย์ ทางไหนมันจะแก่มันจะอ่อน ถ้าเกิดอินทรีย์ทางดีแล้วมันแก่มันก็เราก็ชนะมัน ถ้าอินทรีย์ทางดีมันมันไม่แก่ลอกเราก็อาจจะแพ้มันได้แต่ถึงแพ้ยังไงก็ช่างเถอะไอ้ตัวจิตสำนึก พอมีองค์ความรู้ถูกเนี่ยเดี๋ยวมันก็ทำงานทำงานเอาไปเอามามันก็สำลอกออก สำลอกสิ่งร้ายทั้งหลายทั้งปวงออกอยู่วันยังค่ำ นี่คือประโยชน์ของตัวทิฏฐิ แล้วก็โทษของคำว่าทิฏฐิเหมือนกัน <coughs> พระศาสดาท่านก็เลยบัญญัติเรื่องของทิฏฐินี่เป็นสังโยชน์ข้อแรกเลย ข้อแรกเป็นสิ่งที่สำคัญเลยเป็นสิ่งที่สำคัญสูงสุดและเป็นสิ่งที่ปุถุชนละได้ยากเลยนะ เป็นสิ่งที่ปุถุชนละได้ยากมันแน่นมันเหนียว เหนียวเหลือเกินจนกว่าว่ามันจะเข้าใจจริงๆเท่านั้นแหละ จะเข้าใจจริงๆพอเข้าใจมันก็วางการปฏิบัติธรรมมันก็เป็นเรื่องของความรู้จักมัน การปฏิบัติธรรมจริงๆอ่ะมันต้องอาศัยความเข้าใจความที่จะเข้าใจได้ก็ต้องรู้จักมัน รู้จักสิ่งเป็นโทษทั้งปวงรู้จักรู้จักตัวสมุทัยหรือรู้จักอริยสัจสี่ ถ้าบอกรู้จักอริยสัจสี่ก็รู้จักกรรมด้วย ถ้าบอกรู้จักกรรมก็รู้จัก รู้จักเหตุเกิดรู้จักสมุทัยสัตว์ รู้จักสมุทัยสัตว์รู้จักปฏิจจสมุปปนธรรม มันก็รู้จัก นะถ้าไม่รู้จักมันไม่มีทางที่จะคลาย คลายทิฏฐิไปได้หรอกทิฏฐิมันไม่มีทางเปลี่ยนเลยแค่มันปริงปิ้งขึ้นมาอ๋อนี่เหตุเกิดนี่เหตุเกิดฉันเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารมาเพราะสิ่งนี้ สิ่งนี้ถูกปิดกั้นด้วยความรู้ผิด ความรู้ผิดมันปิดกั้นทำให้เราไม่รู้จัก ไม่รู้จักสังโยชน์ไม่รู้จัก อริยสัจ พอไม่รู้จักสังโยชน์ไม่รู้จักอริยสัจอริยสัจเป็นตัวรวมถ้าบอกว่าไม่รู้จักอริยสัจก็คือไม่รู้จักสังโยชน์ พอไม่รู้จักสังโยชน์แล้วฉันปฏิบัติธรรมมันจะทำลายสังโยชน์ได้ยังไง มันจะทำลายเหตุเกิดได้ยังไง มันก็เลยมีคำถามว่าทำไมป่วยถึงปฏิบัติธรรมได้ เพราะเธอมีมิจฉาทิฏฐิไง เธอยังมีมิจฉาทิฏฐิเธอไม่รู้จักว่าอะไรคือเหตุเกิด เธอไม่รู้จักว่าอะไรคือเหตุเกิดเธอจึงไม่สามารถทำลายมันได้เธอก็ไปสำคัญว่าการปฏิบัติธรรมต้องเอาเป็นเอาตายกับมันกัดเคี้ยวเคี้ยวฟันเดินกันชิบหายไววอด <coughs> นั่งสมาธิกันหลังขดหลังแข็งนู่นนี่นั่นแต่ก็เข้าใจอย่างนี้ แต่สำหรับคนที่รู้เหตุแห่งการเกิดแล้ว รู้เหตุแห่งการเกิดแล้วเวลามีมาก เวลามีมากเป็นต้นว่าภิกขุ เป็นคนมีเวลามาก <coughs> เพิ่นก็นั่งสมาธิเดินจงกรมมากเหมือนกัน แต่ไม่ได้เป็นไปภายใต้แห่งความกดดันมันจะเป็นไปในความสบายสบาย แต่ถ้าเป็นวิถีของฆราวาสการปฏิบัติธรรมจะอยู่ในทุกๆอิริยาบถ ลูกก็ไม่ใช่ปัญหาสมบัติก็ไม่ใช่ปัญหา อะไรอะไรก็ไม่ไม่ใช่ตัวปัญหาสักอย่างเลยเพราะเราเห็นตัวเดียวคือความห่วงความหวง หรือว่าตัวสมุทัยเราเห็นมันอยู่ตัวเดียว เราก็เลยละมันไงละละความผูกติดในอารมณ์เราละนันทิอยู่ตัวเดียวละด้วยอานาปานสติละด้วยสติปัฏฐานสี่ ละด้วยความเข้าใจแค่มองเห็นว่ายึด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 เห็นความยึดมามันวางเห็นความยึดมามันวางแค่เข้าใจมันเนี่ยเข้าใจมันกระบวนการของการปฏิบัติธรรมมันก็เกิดขึ้นแหละ ถ้าปราศจากความเข้าใจเสียแล้วมีแต่ความอยากแล้วก็คิดว่าปฏิบัติอย่างเนี้ยมันจะหลุดพ้นปฏิบัติอย่างเนี้ยมันจะหลุดพ้นมันจะมีแต่ทำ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 แต่ไม่รู้เรื่อง ไม่เข้าใจพอทำมาก็ได้ได้ได้ แต่ได้มาซึ่งความยึดใหม่ยึดใหม่ได้มาซึ่งอารมณ์ใหม่อารมณ์ใหม่อารมณ์ใหม่ไอ้คำว่าเข้าใจเข้าใจเข้าใจนี่ไม่มีไม่มีทางเกิดขึ้นได้เลย ไอ้ตัวเข้าใจในปฏิจจสมุปปนธรรมเนี่ยไม่ไม่สามารถเกิดขึ้นได้เลยมีแต่ทำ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 จนถึงวันตายเลย ทำจนถึงวันตายก็ยังไม่รู้ว่าอารมณ์เกิดขึ้นจากเหตุ แม้อุเบกขาอารมณ์ก็ยังเป็นแค่อารมณ์ ยึดถือในอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งก็ยังเกิดอีกอยู่วันยังค่ำภาวะแห่งความเข้าใจแบบนี้มันไม่มี มันไม่มีแล้วเราจะไปหลุดพ้นได้ยังไงมันเป็นไปไม่ได้ ในการที่เราจะไปหลุดพ้นเราหลุดพ้นจากอะไร <coughs> เรายังไม่รู้จักมันเลยใช่ไหมแต่ถ้าเรารู้จักมันนี่ยึดสมุทัยมันรู้จัก มันรู้จักตัวมันเป็นๆขันธ์ห้ามันทำงานเรารู้จัก มันทำไมเราจะละไม่ได้ล่ะนอนอยู่ก็ละได้คนเจ็บคนป่วย มันเดินไม่ได้มันปวดหลังมัน เจ็บไข้ได้ป่วยลุกไม่ไหว นอนอยู่ก็เห็นได้เห็นอารมณ์กลัวไหมกลัวตายไหม ความตายมันมายืนอยู่ต่อหน้าโอ้มันหนาวสะทกสะท้านกลัวตายรู้จักมันไหมล่ะ แม้อารมณ์นี้ก็เกิดขึ้นจากความยึดมั่นถือมั่นเป็นปฏิจจสมุปปนธรรม เป็นสิ่งอันอาศัยเหตุ อาศัยเหตุนะเกิดมันจึงเกิด เกิดมาแล้วมันก็แตกสลายไปแค่เราเข้าใจมันเข้าใจมันว่ามันไม่ใช่เรา มันเป็นปฏิจจสมุปปนธรรม ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นปฏิจจสมุปบาทหมดเลยนะไม่มีภาวะแห่งความเป็นเราสักอย่างเลย ทั้งรูปธรรมนามธรรมรูปธรรมก็อาศัย ธาตุสี่ประชุมกันเข้านามธรรมก็อาศัยวิญญาณขันธ์ปลิวตกลงไปในนาจึงเกิดความรู้สึกนึกคิดขึ้นไม่มีความเป็นเราอยู่เลย ภาวะเหล่านั้นเกิดขึ้นแล้วก็แตกสลายไปเกิดขึ้นแล้วก็แตกสลายไปหาความเป็นเราไม่มี ถ้ามันถอนอุปาทานขันธ์ตรงนี้ได้อารมณ์ก็ อารมณ์ก็แค่ ปฏิจจสมุปปนธรรมหาความเป็นเราไม่มีมันถอนถอนอุปาทานได้ มันจะวางเลยอาศัยความเข้าใจ นักปฏิบัติธรรมที่เห็นเป้ามันจริงๆก็เลยมีแต่ความเข้าใจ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 อยู่ในความรู้สึกหนึ่ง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 มันก็เลยวาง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  มันก็เลยหลุดพ้นหลุดพ้นเป็นวิมุตติเป็นวิมุตติหลุดพ้นหลุดพ้นหลุดพ้นเนี่ยหาความหลุดพ้นมีเลย แต่แต่ว่านักปฏิบัติธรรมที่ยังไม่รู้จักเป้าเนี่ยทำทำทำแล้วก็ได้ได้ได้ทำแล้วก็ได้ทำแล้วก็ได้ดีอกดีใจไอ้โน่นไอ้นี่โอ้คุยกันสนุกสนาน นั่งสมาธิได้แปดชั่วโมงโอ้ดีจังเลยเก่งนู่นเก่งนี่ แต่ นักปฏิบัติธรรมที่รู้เป้าเนี่ยพอใจก็เป็นสังโยชน์ ไม่พอใจก็เป็นสังโยชน์ไอ้ที่บอกนั่งได้ทั้งวันทั้งคืนนี่ไม่มีเลยไม่มี เพราะว่าเรามองเห็นอยู่จุดเดียวคือตัวสมุทัยแต่ทีนี้ไอ้นั้นไอ้เวลาที่มันได้นานๆเนี่ย มันเป็นเรื่องของมันมันเป็นเรื่องของมันที่เราทำต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องเราเลยไม่เห็นคุณค่าของมัน เราไม่ได้เห็นคุณค่าของความที่มันนั่งได้นานไม่ได้นานอะไรเราไม่ได้เห็นหรอก เราเห็นแต่ไอ้นี่ที่เราละละไอ้ตัวความความเพลินหรือความยึดเนี่ยเราทำ เราเข้าใจมันมันก็วางโอ้ เราเห็นเห็นแล้วสิ้นแล้ว ความยึดถือมันสิ้นแล้ว เห็นแต่ความสิ้นแล้วกับความวางมันเข้าใจ พอมันยึดมาก็รู้จักมันอีกรู้จักมันอีกว่าเราก็ยิ้มเราก็ยิ้มยิ้มย่องในสิ่งที่เราเข้าใจ ก็เป็นราคานุสัยปรากฏมันก็มองเห็นแต่อย่างเงี้ยตาในมันมีมันก็เห็นเห็นแต่เหตุเกิดเหตุเกิด มันก็หยิบตัวสมุทัยเข้ามาเออหยิบตัว อริยมรรคมีองค์แปดข้อใดข้อหนึ่งมาใช้สติชอบระลึกชอบเนี่ยแค่นี้เราระลึกชอบได้แล้ว เออมันก็เป็นสัมมาวายามะความเพียรชอบได้ละอะไรละสิ่งยึด มันก็วางอาศัยความเข้าใจก็วางอาศัยความเข้าใจก็วางปฏิบัติธรรมมันก็ปฏิบัติอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ ถ้ามันปฏิบัติอย่างนี้คนนอนป่วยอยู่บนเตียง เดินโยกรมไม่ได้บรรลุได้ไหมบรรลุได้ พงาบพงาบอยู่ก็บรรลุได้ขอให้เข้าใจ เข้าใจ เหตุเกิดที่มันปรากฏ เรารู้จักใช้มรรคเป็นก็บรรลุได้ สามารถสิ้นจากอาสวะได้วิมุตติเห็นเป็นตัวเลยแหละภาวะแห่งวิมุตติ คือหลุดพ้นที่เข้าใจมันเข้าใจมันแล้ว เราเข้าไปก็ยิ้มยิ้มย่องในสิ่งที่เราได้เมื่อไหร่ครับปรากฏภพขึ้นมาอีกแล้วก็แค่วางมันอีก วางนิพพานเพิ่นว่าพระบรมศาสดาท่านว่ารู้จักนิพพานแล้วก็วางนิพพานมันก็เป็นอย่างนี้แหละเราต้องวางไม่วางแล้วมันจะว่างได้ยังไง ปรมาสุญญตามันอยู่ตรงตรงเนี้ยตรงที่เราเข้าเห็นวิมุตติแล้วเราก็วางวิมุตติ วางวิมุตติมันเลยไม่มีอะไรมันก็เลยว่างเป็นปรมาสุญญตาคนเนี้ยนิพพานนิพพานในปัจจุบัน ไม่ต้องรอชัดนะ นักปฏิบัติธรรม พูดถึงนักปฏิบัติธรรม ตราบใดก็ตามที่ทำลายตัว สักกายทิฏฐิไม่ได้ไม่รู้จักมันเนี่ย ทำไปเถอะทำไปก็ได้แต่กุศลจิตได้แต่กุศลที่เป็นวัฏคามินีดีอกดีใจนั่งได้นั่งก็ดีใจ สงบวูบวาบก็ดีใจโอ้อยากได้อารมณ์อย่างนั้นอย่างนี้พูดแต่สภาวะแต่หา ตัวเกิดเหตุเกิดไม่ไม่เห็นไม่รู้จักเหตุเกิดเลย แต่ถ้าเกิดคนรู้จักเหตุเกิดมันจะเบื่อ มันจะเบื่อไอ้ตรง ดิ้นรนตรงนั้นนะมันจะเบื่อไปพอเบื่อไป มีคนพูดขึ้นมาปั๊บพูดถึงเรื่องสภาวะ ยังวิ่งตามมันอยู่เลย ยังวิ่งตามมันอยู่เลยสภาวะมันไม่ใช่แค่สิ่งที่เราจะต้องเข้าใจว่ามันยึดไม่ใช่ เรามันไม่ใช่มันเป็นแค่สิ่งที่เราต้องวางมันไม่ใช่อารมณ์ทั้งหลายนี่ มันก็ไม่ใช่แค่นั้นเลยถ้ามัน ทำไมเราจะต้องไปอะไรกับมันดีอกดีใจอะไรกับมัน ถ้าเราเข้าใจว่ามันเป็นเหตุเกิดแล้วเราจะอะไรกับมัน เราไม่อะไรกับมันมันก็วางไปนั่นแหละเป็นปรมาสุญญตามันก็เกิดขึ้นได้ อยู่ในทุกๆอิริยาบถอยู่เป็นโยมก็ปฏิบัติธรรมได้ลูกก็ไม่ใช่ปัญหาสมบัติก็ไม่ใช่ปัญหาปัญหาคือหวงห่วง หวงห่วงเป็นสังโยชน์ ทำไงมันจะละความเพลินตรงนั้นได้อยู่กับลมหายใจอยู่กับกายคตาสติ แล้วมันก็หลุดพ้นเป็นวิมุตติของมันอยู่เอง อาศัยความเข้าใจ นักปฏิบัติธรรมไม่เข้าใจหลุดพ้นไม่ได้ต้องเข้าใจ เข้าใจขันธ์ห้าเข้าใจการทำงานของขันธ์ห้าเข้าใจอริยสัจสี่ ย่อลงมาเหลือแต่สมุทัยรู้จักมันที่มันเกิดอยู่ทุกขณะความรู้สึกหนึ่ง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  จึงจะเดินมรรค ได้ถูกต้อง รับพร ยะถาวาลิวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตดินัง เปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังฆปปังจันโดปนรโสยถา มณิโชติระโสยถา สัพพะโลโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีดีกายุโกภวะ อาภิวาดนาสิลิสานิจังวุฒาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโน สุขังปา ลังอายุโดภะโดทิโล วานาโดปฏิภาณโด โสขัสสะตาตาเมธาวิสุขังโสอธิค จติ วันนังสุขันจปฏิภาณโดทีคายุยัสวะหุติยถายตุปปัจจติเต ภาวตุสัพพมังคาลังลาคันตุสัพพเดวตา สัพพบุทธานุภาเวนัสดาโสติภวตุเต ภาวตุสัพพมังคาลังลาคันตุสัพพเดวตา สัพพธัมมานุภาเวนัสดาโสติภวตุเต ภาวตุสัพพมังคาลังลาคันตุสัพพเดวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสดาโสติภวันตุเต
อะระหังสัมมา สัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ